สวัสดีครับเอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอคู่มือการใช้ Application ตรวจสอบครุภัณฑ์ปี หกหก ของคณะวิทยาศาสตร์ตอนที่ สอง นะครับ ซึ่งเป็นการเอ่ออัดวิดีโอซ่อมจากคลิปที่แล้วที่เอ่อปรากฏว่าเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มเอ่อ เรียก Application ของเรานะครับ ที่เราได้ install เรียบร้อยแล้วมาใช้งานนะครับ ก็จะเป็น Application ครุภัณฑ์หกหก แบ่งไปตามกลุ่ม ซึ่งเรียงลำดับตาม การลงทะเบียนใช้งานครุภัณฑ์ของแต่ละ user ไปนะครับ นี้ผมก็ เรียกมาใช้ ตอนนี้กำลัง sync ข้อมูลนิดหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราก็เป็นอย่างที่เรา ได้คุยกันนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ เมนูนะครับ เมนู Database ซึ่งรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับในส่วนของครุภัณฑ์ที่เรา ใช้ แล้วก็มีบันทึกเอาไว้นะครับใน อี อาร์ พี แล้วก็บวกกับ ครุภัณฑ์เพิ่มเติมที่เรามีการ สืบค้นเมื่อปีที่แล้วเอาไว้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูว่าสมมุติว่าครุภัณฑ์ที่เราเจอเนี่ยมีหน้าตาลักษณะต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการตรวจครุภัณฑ์ที่แตกต่างไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเดินมาแล้วผมเจอ ตัวนี้ก่อนละกัน เป็นภาพนี้ก่อนนะครับ ภาพนี้นะครับเป็นครุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะครุภัณฑ์ที่เราได้ทำการสำรวจแล้วก็ติดสติกเกอร์แนบเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเลขครุภัณฑ์ที่ ยังไม่อัปเดตล่าสุดนะ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่ปีนี้เนี่ยเลขครุภัณฑ์จะมีรูปแบบอื่นแล้วนะครับ จะเป็นแถบสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราก็มีการลงเลขครุภัณฑ์แล้วก็ ทำการ จับคู่นะครับกับสติกเกอร์ คิว อาร์ code ต่อทุกที bar code ของเราไว้นะครับ ครุภัณฑ์ลักษณะแบบนี้เราสามารถใช้เมนูที่เรียกว่า Check by Code ก็คือเราสแกนโค้ดแล้วเช็คได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบการใช้งานกัน ก็คลิกไปที่ Check by Code นะครับ พอคลิกไปแล้วเนี่ยจะสังเกตว่า ข้อมูลที่มีการแสดงอยู่นะครับ ถ้าเป็น User ปกติเนี่ยก็จะแสดงครุภัณฑ์ทั้งหมดที่แต่ละท่านได้ทำการ เช็ค เอาไว้นะครับ เพียงแต่ว่า Application เวอร์ชันที่ผมเปิดนี้เป็นเป็นของแอดมินนะครับ ก็จะเห็น ครุภัณฑ์ทุกชิ้นที่ถูกเช็คไปแสดงออกมา แต่ถ้าเกิดเป็นตัวครุภัณฑ์ของของแต่ละคนก็จะเห็นเฉพาะ ครุภัณฑ์ชิ้นที่แต่ละท่านได้ทำการเช็คนะครับ ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ช่วยแจ้งให้ผมทราบด้วย เราก็จะกดเครื่องหมายบวกเพื่อจะเพิ่มครุภัณฑ์นี้เข้าไปนะครับ พอกดเครื่องหมายบวกเนี่ยเนื่องจากเป็นการเช็ค by code นะครับ เราก็จะทำการสแกนโค้ดโดย บริเวณ คิว อาร์ code เนี่ยซึ่งสแกนได้ทั้ง bar code และ คิว อาร์ code เนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มสี่เหลี่ยมกลุ่มตรงนี้ ซึ่งอนุญาตให้เรา ใช้กล้องถ่ายรูปของอุปกรณ์มือถือได้นะครับ เราก็กดไป ก็จะเป็นเปิดกล้องขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ ภาพเราก็จะวิ่งไปสแกนที่บริเวณของบาร์โค้ดอุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ทราบจะสแกนได้ไหมเพราะว่า ภาพค่อนข้างจะเบลอนิดนึง เห็นก็เอ่ย พอดีภาพนี้ถ่ายมาแบบเอียงๆด้วยนะครับ ทั้งจอภาพก็เอียงอะไรก็เอียง จะได้ไหมเอ่ย อ่าได้แล้วนะครับ ต้องปรับมุมนิดนึงนะ ภาพนี้เนี่ยคือผมถ่ายเอียงด้วยนะ ก็เลยทำให้ ดูลำบากนิดนึง พอสแกนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้น เลข บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะแสดงเลข inventory number หรือเลขครุภัณฑ์ number ที่ทำการ map เอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะ ซึ่งเลขตรงถูกต้องนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า สี่ ไปเรื่อยๆ จนลงท้ายด้วย หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า ขีดศูนย์ อ่าแสดงว่าเลขครุภัณฑ์ตรงนะครับ ตัว asset description ก็บอกว่าเป็นโต๊ะทำงานนะ เป็นการอธิบายลักษณะครุภัณฑ์นะขนาดอะไรก็ว่าไปนะครับ ตัว location asset location ก็ตำแหน่งที่เก็บครุภัณฑ์นะครับ เป็นตึก เอส ซี อาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้องหรือ room เนี่ยก็ระบุว่า เค หนึ่งศูนย์แปด สภาพของสินทรัพย์ใช้งานอยู่นะครับ ตรงส่วนนี้จะสังเกตว่าจะมี บริเวณของ asset location เนี่ย ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยเราสามารถจะป้อนข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตได้ว่าตอนนี้อยู่ที่ตึกไหนอาคารอะไรนะครับ หรือว่าตรง room เนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยน location ของห้องได้เช่นกัน สภาพสินทรัพย์ก็เปลี่ยนได้นะครับ เช่นกำลังซ่อมแซม รอซ่อมแซม หรือว่าใช้งานไม่ได้ก็สามารถ enter ตรงนี้เข้าไปได้นะครับ แล้วถ้าครุภัณฑ์ตัวนี้เคยถูกลงทะเบียนเอาไว้เรียบร้อยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย รูปภาพที่ถ่ายเอาไว้ก็จะถูกเรียกมาแสดงเช่นกัน ดังภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรียบร้อยดีนะครับ ก็กดเซฟได้เลย หรืออาจจะเพิ่มหมายเหตุ จากผู้ตรวจเป็นได้นะครับ ตามที่เห็นสมควร แต่ถ้ากดเซฟไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการเซฟลงไป แต่ถ้าบังเอิญนะบังเอิญว่าครุภัณฑ์ตัวนี้มีการตรวจแล้ว เช่นเราอาจจะตรวจแล้ว หรือว่าคนอื่นมาตรวจแล้วเนี่ย หลังจากที่เราช่วยช่วยกันตรวจเนี่ย พฤติกรรมจากการกดเซฟจะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นว่าอ่า there is already a row with key อ่าตรงนี้เพิ่งจากผมให้ key เป็นเลขครุภัณฑ์นะ มันจะปรากฏ key ตรงนี้ขึ้นมาคือ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก เจ็ด เนี่ย ซึ่ง key ตัวนี้ได้ทำการ enter ข้อมูลไปแล้ว มันก็จะไม่อนุญาตให้เราเซฟข้อมูลได้ เนื่องจากถูกเซฟไปแล้ว โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามีการ enter ข้อมูล คิว อาร์ code ซ้ำซ้อนกันเนี่ย มันตามหลักแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโค้ด ไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ code หรือ bar code มันก็จะ map เฉพาะครุภัณฑ์หนึ่งชิ้นเท่านั้น ตรงนี้ก็จะตรวจความผิดปกติได้เช่นกันครับอันนี้ผมขออนุญาต cancel ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้ add ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว อีกตัวหนึ่งคือครุภัณฑ์ที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะนี่รุ่นใหม่คือปี หกหก เป็นต้นมาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นนี้นะขออภัยผมเปิดภาพผิดอ่ารุ่นนี้จะมีลักษณะพิเศษอันนึงนะครับ บางท่านเนี่ยที่ทำงานระหว่างปีนะครับ คือทำการอัปเดตครุภัณฑ์ไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเนาะแต่ระหว่างปีก็ขยันอัปเดตก็อาจจะทำตรงนี้เเรียกว่าทำงานซ้ำซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเลขครุภัณฑ์ที่เป็นเลขครุภัณฑ์ตั้งแต่ปี หกหก เป็นต้นมาเนี่ยนะครับ ซึ่งมีรหัส ศูนย์เก้าหกหก เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ คิว อาร์ code ติดมาด้วย อันนี้ที่เราดีไซน์ใหม่นะครับ งานคลังและพัสดุก็ดีไซน์ไปว่าต่อไปนี้นะ เลขครุภัณฑ์พวกนี้เราไม่ต้องมา enter ข้อมูลแล้วก็มาเอาสติกเกอร์บาร์โค้ดมาติดแปะแล้วขอให้มีโค้ดตรงนี้มาด้วยพร้อมๆกันเลย วิธีการใช้ก็คือพอเราเจอแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็สามารถถ่ายรูป หรือสแกน คิว อาร์ code เพื่อทำการตรวจเช็คได้นะครับ ก็กลับมาที่เมนู Check by Code อีกครั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ Check by Code อยู่แล้วเนาะเราก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อจะสแกนเพิ่มครุภัณฑ์ที่เราตรวจเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเปิดตรงบริเวณกล้องจะใช้การสแกนตรงนี้นะครับ พอเราได้ปุ๊บเราก็สแกน เราให้เล็งไปที่บริเวณของเจ้าตัว คิว อาร์ code นะครับ ผมขออนุญาตค่อยๆเล็งไปเพราะว่ามันทำงานเร็วมาก ถ้าอยู่ในมุมที่ถูกต้อง เสร็จแล้วครับ จะสังเกตว่า คิว อาร์ code เนี่ยที่สแกนมาเนี่ยมันจะเป็นเลขชุดเดียวกับครุภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยรหัสครุภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยพอสแกน คิว อาร์ code ปุ๊บก็จะได้เลขครุภัณฑ์ออกมาเลยนะครับ และนอกจากเลขครุภัณฑ์เนี้ยใน Database ก็จะมีรายละเอียดต่างๆของครุภัณฑ์ก็จะมีการแสดงรายละเอียดเช่น Asset Description หนึ่ง Asset Description สอง เป็นการอธิบายคุณสมบัติของครุภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มี Asset Location คือสถานที่ที่ครุภัณฑ์นั้นอยู่ ก็จะแบ่งเป็นอาคารแล้วก็ห้องนะครับ ซึ่งตรงนี้อนุญาตให้ป้อนข้อมูลได้ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงจากฐานข้อมูลนะครับ เช่น ถ้าครุภัณฑ์ตัวนี้ไปอยู่ที่ตึกเคมีอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนจากอาคารเฉลิมพระเกียรติเป็นอาคารเคมีอะไรก็ว่าไปนะครับ สภาพสินทรัพย์สามารถอัปเดตได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือครุภัณฑ์เนี้ยยังไม่ได้ถูกถ่ายรูป เมื่อยังไม่ถูกถ่ายรูปก็กรุณาถ่ายรูปสามภาพมาประกอบด้วยนะครับ เช่นภาพเลขครุภัณฑ์ทุกทีครับภาพของครุภัณฑ์ภาพที่หนึ่งนะครับภาพที่ครุภัณฑ์และเห็นบาร์โค้ดอันนี้เป็นภาพที่สอง แล้วก็เช่นเช่นภาพนี้ถือว่าเป็นภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สามคือ เลขครุภัณฑ์ที่ยังครุภัณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นได้ทั้งภาพที่ สอง และภาพที่ สาม เลย คือจะมองว่ามันแสดง คิว อาร์ code barcode หรือ เลขครุภัณฑ์เป็นได้ทั้งสองกรณีนะครับ ดังนั้นก็อาจจะขยับมุมนิดนึงให้รู้ว่าใช้ภาพถ่ายที่แตกต่างกัน แต่ว่า ถ่ายบริเวณนี้แหละครับครับสำหรับในกรณีของ ครุภัณฑ์ใหม่นะ แต่ถ้าเป็นครุภัณฑ์เก่าซึ่งมีเฉพาะเลข แล้วเราต้องเอาบาร์โค้ด มาแปะก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ มีการป้อนหมายเหตุจากผู้ตรวจได้ จากนั้นก็ทำการเซฟนะครับ แต่ตอนนี้จริงๆแล้วผมผมยังไม่เซฟหรอกเพราะว่ายังไม่ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็ตอนที่อัดคลิปวิดีโอเนี้ยไม่ได้อยู่สถานที่จริงนะอ่าเราแค่ถ่ายภาพออกมาทดสอบระบบเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องไปทำการอัปเดตใน ในสถานที่จริงที่ครุภัณฑ์ตั้งอยู่เพื่อถ่ายภาพให้ครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่หนึ่งนะครับ ก็คือ Check by Code ต่อไปเป็นเมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยจะใช้ Check by Number หรือว่าใช้เลขครุภัณฑ์ในการเช็คนะครับ ลักษณะของ กรณีที่เราจะเจอเนี่ยก็เช่น กรณีนี้ กรณีนี้จะสังเกตว่ามีเลขครุภัณฑ์ติดอยู่ แต่ว่าไม่มีบาร์โค้ดที่เราใช้งาน อันนี้นี่เป็นอาจจะเป็น คิว อาร์ code อื่นๆนะของของภาควิชาที่ติดเอาไว้ไงก็แล้วแต่ แต่เราไม่มีบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code ที่เราจะทำการจับคู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรา คาดหวังได้ก็คือว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมีครุภัณฑ์ชิ้นนี้ แต่ยังไม่มีบาร์โค้ดนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือ เราควรจะไปขอบาร์โค้ดมาจาก เจ้าหน้าที่หน่วยพัสดุนะครับ จริงๆแล้วแต่ละ แต่ละงานก็มีอยู่แล้วนะ เราไปขอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยเอามาแปะประกบอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อจะทำการ เช็ค แล้วก็ทำการ mapping barcode ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าทำงานยังไง เรากดไปที่เมนู check by number นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อพยายามเพิ่มเลขครุภัณฑ์เข้าไป เราจะ search เลขครุภัณฑ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น inventory number จะสังเกตว่าเลขที่จะกรอกตรงนี้ต้องเป็นเลขที่มีอยู่ในฐานข้อมูลแล้วเท่านั้นนะครับ เลขอื่นๆที่อยู่นอกเหนือฐานข้อมูลนี้กรอกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้นะครับ ตัวอย่างเนี้ยเวลาที่เรา คลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับตัวเลขมาให้เลือกนะผมแนะนำว่าพิมพ์เลขท้ายเนี่ยสี่ห้าตัวเข้าไปเนี่ยเราเลือกตัวที่ที่ใช่นะครับ ที่ตรงกับครุภัณฑ์ของเราก็เอามาใช้งานได้เลยนะครับ เช่นผมพิมพ์ ห้าศูนย์สี่ มันก็จะเริ่มสกรีนนะครับ จะสกรีนเอ่อหรือว่าทำการฟิลเตอร์เลขที่เป็นไปได้นะครับ แปดศูนย์ เห็นไหมครับ ห้าศูนย์สี่แปดศูนย์ขีดศูนย์เนี่ยมีอยู่ตัวเดียวนะครับ เลขข้างหน้าก็ตรง แสดงว่า นี่แหละคือครุภัณฑ์ที่อยู่ในฐานข้อมูลแล้ว แล้วก็คลิกเข้าไป เลือกนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่านี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ ยี่ห้ออะไรอยู่ที่อาคารไหน ซึ่งตรงนี้ไม่ตรงนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ชั้นอะไร ห้องอะไรนะครับ ใช้งานอยู่ ซึ่งตรงนี้ แสดงว่าข้อมูลอันนี้ผิดแน่นอน เราก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าฐานข้อมูลตรงนี้มันไม่ตรงกับ กับฐานข้อมูลจริงเนาะเราก็สามารถ enter ข้อมูลนี้ไปได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขาอนุญาตให้เราเพิ่ม ตัว คิว อาร์ code เข้าไปด้วยนะ คิว อาร์ code นี่คือสมมุติว่าเราเอาเอา คิว อาร์ code มาแปะนะเราก็พิมพ์เลข คิว อาร์ code ตรงนี้เข้าไปเลย นะ เออเดี๋ยวผมไปเพิ่มตรงนี้ให้อีกหน่อยดีกว่า อาจจะ ตั้งให้มันสามารถสแกนได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราอ่านเลข คิว อาร์ code ก็อาจจะ อาจจะอ่านแล้ว enter ข้อมูลผิดนะครับ ซึ่งเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย ผมจะขอชี้แจงเลยนะว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มของทุกคืนนะครับ ผมจะปิดระบบ นะบางคืนเนี่ยผมจะทำการปิดระบบ แล้วก็อัปเดตข้อมูลสำหรับ Application ไปเรื่อย เพราะฉะนั้น เเราจะเรียกใช้แอปตอนประมาณหลังสี่ทุ่ม มีปัญหานะครับใช้อาจจะบางคืนอาจจะใช้งานไม่ได้นะ จนถึงช่วงเช้าก็จะมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมขอแจ้งในนี้ให้ทราบนะครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อเราอัปเดตครบเรียบร้อยแล้วเราก็กดเซฟไปนะครับแต่จริงๆแล้วอยากจะให้อัปเดตให้ครบถ้วนนะครับ จริงๆแล้ว ภาพต่างๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เซตว่าจะต้องถ่ายภาพ ต้องต้องแต่ควรจะทำให้ครบถ้วนนะครับ สิ่งสิ่งที่ผมไม่บังคับก็คือผมเรียนรู้จากครั้งที่แล้ว คือถ้าเกิดบังคับว่าต้องถ่ายภาพนู่นนี่นั่นเนี่ยบางทีก็ทำให้เกิดความยากลำบากในการทำงาน แต่ขอความกรุณาว่าขอให้ทำให้ครบถ้วนนะครับ โอเค นี่ก็คือเมนูที่สองนะครับ Check by number เดี๋ยวเราอาจจะมาลอง Check by number อีกสักตัวหนึ่ง ตอนนี้เรา check by code ไปแล้วใช่ไหมเรียกตัวนี้อ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่ามีมีอีกท่านหนึ่งนะเดินมาเจอแล้วก็ check by number ตัวนี้เหมือนกันอ่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวเรามาลองดูนะ สมมุติว่าเราเจอตัวนี้ละทุกคนจำได้ไหมครับว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยได้ check by code ไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ฐานข้อมูลไปแล้ว แล้วผมก็อธิบายว่าถ้ามีบางคนได้ทำการ check by code ไปแล้วเนี่ยแล้วเราทำการ เช็ค แล้วพยายามป้อนข้อมูลซ้ำเนี่ยมันจะไม่ยอม แต่ถ้าบางบางท่านอาจจะลืมนะกดข้อมูลผิด คือแทนที่จะใช้ check by code กลับไปเลือก check by number นะครับแล้วพอ check by number ปุ๊บก็ทำแบบเมื่อสักครู่เลยก็คือป้อนเลขครุภัณฑ์เข้าไป ทั้งๆที่เห็นอยู่แล้วว่ามี บาร์โค้ดนะ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ่อเลขครุภัณฑ์ผมขออนุญาตป้อนเลขท้ายนะครับ จะได้ง่ายเนาะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าขีดศูนย์ อ่ะก็จะมีสองตัวนะ ดูครับว่าตัวไหนอ่ะตัวที่ใช่ก็คือ ศูนย์เก้าห้าเก้าสองเก้า คือตัวนี้นะครับ ก็กดตัวแรกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่านี่ก็คือโต๊ะทำงานใช่ไหมจำได้ไหมนี่ข้อมูลนี้เหมือนกับที่ เหมือนกับที่เราทำการเช็ค by code ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะมันมันดึงมาจาก database ชุดเดียวกันนะครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ คือถ้าเกิดว่ามี คิว อาร์ code แปะอยู่เนี่ย มันจะขึ้นเลข คิว อาร์ code ให้เลย ซึ่งก็ขึ้นถูกต้องนะครับ อ่าโอเค ขึ้นถูกต้องนะ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หก เจ็ด ขึ้นถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรูปถ่ายเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ เขาก็จะ แสดงรูปถ่ายมาครบถ้วนเหมือนกัน แต่ประเด็นคือถ้าเรากดเซฟตรงนี้ จะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น กดเซฟตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเซฟได้ เพราะว่า เพราะว่าผมลองกดเซฟดูนะ เซฟไปเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยกำลังทำงานอยู่ แล้วก็เซฟไปแล้ว เดี๋ยวหลังจากที่ตัวเลขสีแดงนี้หายไปคือมันเซฟไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะทำไมทำไมถึงทำได้ครับ เพราะว่า เมนู Check by Code กับ Check by Number เนี่ยเราเก็บไว้ใน Database คนละตัวกัน รวมถึง เมนูนอกบัญชีด้วยที่เราจะทำการเช็คเนี่ยมันเก็บคนละ Database คนละตัวกัน ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีบางคนหรือเราเองนี่แหละ check by code ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เราไปเผลอ check by number อีก มันก็จะเก็บเข้าไป ใน Database Check by Number นะครับ ดังนั้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเจอลักษณะแบบนี้ เช่น ขออนุญาตทำการทดสอบอีกครั้งนะครับ สมมติว่าเราเราไป check by number เนาะ เราป้อนเลขเข้าไป แล้วเราก็ป้อนตัวอะไรนะศูนย์เก้าสี่ใช่ไหมศูนย์ ศูนย์เก้าห้าเก้า ศูนย์เก้าห้าสอง ศูนย์เก้าห้าเก้าสองเก้าสี่ตัวนี้ก็คือตัวที่สองนี่บางทีมันก็ขึ้นตัวแรกตัวที่สองนะอันนี้ไม่ต้องสนใจมัน คือถ้าเรามาแบบนี้ปุ๊บแล้วปรากฏว่ามี คิว อาร์ code อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเซฟนะครับ ไม่ต้องเซฟเป็น check by number ให้เราออกไปแล้วไปสแกน คิว อาร์ code เช็คแทนนะเพราะว่ามันมีตัว คิว อาร์ code หรือ bar code ไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว ก็อย่าอย่าไปทำสลับกัน แต่ถึงแม้ว่าท่านจะทำสลับกันสมมุติ เผลอทำสลับกัน ก็ไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าเดี๋ยวงานหลังบ้านเนี่ยเราก็จะเอา Data ทั้งหมดที่ check by code แล้วก็ check by number รวมถึงพวกครุภัณฑ์นอกบัญชีเหล่านี้เอามารวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลอยู่แล้ว ก็ไม่ไม่ต้องกังวล ก็ขอให้ให้เช็คเถอะ แต่สิ่งที่ ที่มันจะปวดหัวก็คือว่า บางครั้งเราไป check by number เนี่ยพอเรามาตรวจดูว่าเอ๊ะ check by code ไปหรือยังมันอาจจะไม่ปรากฏ เพราะเราไป check by number แทน เพราะงั้นหลักการคืออย่างนี้ครับ อันดับแรกถ้ามี คิว อาร์ code ติดอยู่ หรือ bar code ติดอยู่เช่นภาพนี้ ก็ให้ใช้ check by code นะครับ หรือภาพเนี้ยซึ่งมี คิว อาร์ code อยู่ก็ใช้ check by code นะครับ อย่าไป check by number แต่ถ้าเป็นเลขครุภัณฑ์เดี่ยวๆ ไม่มีโค้ดอะไรติดอยู่เลยอ่ะแบบเนี้ยถึงจะใช้ check by number นะครับ ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งคือมีเลขครุภัณฑ์อาจจะเป็นเลขครุภัณฑ์ที่เก่ามากเลยสมมุติเนาะอย่างเงี้ยเลขครุภัณฑ์เก่ามากเลย แน่นอนว่าไม่มีบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code ให้เราเนาะเพราะงั้นเมนูแรกใช้ไม่ได้ เมนูที่ สอง อาจจะใช้ได้ อาจจะใช้ได้นะครับเราก็พยายามจะใช้เมนู check by number เอาไว้ก่อนนะผมก็อยากจะลองเช็คดูนะครับว่าครุภัณฑ์เนี้ยสมมติผมเดินไปเจออยู่ในห้องผมนะผมก็ช่วยคณะเช็ค ผมก็เปิดแล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะ S C M A M A ขีดอ่ามันก็จะมีขีดนะครับ แล้วก็ขีดเอ่อขีดสามสองอ่าเสร็จแล้วครับ พอเราป้อนไล่ไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไม่มี choice ให้เหลือแล้ว อย่างนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเลขครุภัณฑ์เลขนี้ไม่ได้อยู่ในบัญชี Database ไม่มีปรากฏอยู่ในบัญชี Database เพราะว่าบัญชี Database ตอนนี้เราใช้บัญชี Database ที่ระบบ อี อาร์ พี ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลครุภัณฑ์เก่าๆตรงนี้เอาไว้ หน้าที่ของเราคืออะไรครับ เมื่อครุภัณฑ์อันนี้อยู่ในส่วนงานของเราอยู่ในห้องของเรา เราก็ทำการ report ให้หน่วยคลังและพัสดุทราบนะครับ ด้วยการกลับไปที่ main menu นะครับ แล้วไปเลือกการเพิ่มครุภัณฑ์นอกบัญชีนะครับ ไปเลือกที่เมนูสุดท้ายนะครับ นอกบัญชีกดเลือกเข้าไป แล้วก็เพิ่มเข้าไปเลยครับแต่ว่าการเพิ่มครุภัณฑ์นอกบัญชีเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือหนึ่งนะครับ Database ไม่มีเลย เมื่อไม่มี Database เราอาจจะต้องกรอกข้อมูลให้ได้มากที่สุดตามช่องที่เขาเตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งแน่นอนว่าตัว Inventory เนี่ยเราทราบเนาะเรากรอกไปได้อืมเรากรอกไป S C M A เวลากรอกนะครับ อย่าใส่ space นะครับ มีขีดมีอะไรก็ใส่ไปแต่ว่าอย่าไปใส่เครื่องหมายวรรคตอนนะครับอันนี้ก็ขีดสองโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มามาดูที่ Asset Description เช่นเราอาจจะบอกว่าเป็นโต๊ะทำงานนะเราไม่ต้องไม่ต้องเขียนขนาดก็ได้ เพราะเราไม่ได้เอาไม้เมตรมาวัดนะครับ แต่ว่าเรารู้ว่าเป็นโต๊ะนะเราก็เขียนว่าโต๊ะทำงาน เอ่อหรือถ้าเป็นลักษณะอาจจะเป็นโต๊ะห้องประชุมก็ได้นะครับอาจจะเป็นโต๊ะห้องประชุม โต๊ะโต๊ะประชุม อะไรก็ได้เราสามารถเขียนได้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันเป็น <laughs> Database ที่โทษทีครับ มันไม่มีข้อมูลใน Database นะครับ Asset Description สอง ก็ อาจจะเขียนเพิ่มเติมไปนะครับ เช่นเรามีเราเจอยี่ห้อนะเราเจอยี่ห้อหรือเราสังเกตว่าเฮ้ยโต๊ะประชุมนี้เป็นขาเหล็กนะเราพิมพ์ไป ขาเหล็ก ขาเหล็ก แล้วก็มีกระจก ใช่ไหม มีกระจกวางอยู่ด้านบน อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ จากนั้น access location ก็ก็ตาก็ใส่ตึกนะครับ อยู่ตึกไหนก็เช่น ตึก อาคารเฉลิมพระเกียรติ นี่ผมผมใช้ ผมใช้ ตัวการอ่านเสียงและแปลเป็นข้อความนะครับ เค หนึ่งศูนย์แปด อ่าแล้วสิ่งที่จำเป็นต่อไปก็คือภาพครับ เราต้องถ่ายภาพไปด้วยนะ ให้เห็นอะไรบ้าง หนึ่ง ภาพครุภัณฑ์อันนี้ไม่มีปัญหา ภาพเลขครุภัณฑ์ภาพสามไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือภาพ บาร์โค้ดครับ แปลว่าอะไรครับ ถ้าเราเจอแบบนี้คุณจะต้องเอาบาร์โค้ดซึ่ง ซึ่งถูกจัดสรรมาโดยหน่วย พัสดุของงานคลังเนี่ยคุณไปขอเข้ามาได้เลยนะครับ จริงๆแล้ว แต่ละภาควิชาแต่ละ ส่วนแต่ละหน่วยงานย่อยเนี่ยได้มีการขอไว้แล้ว ถ้าขอไม่พอก็ไปขอมาสำรองได้นะครับ เอาครุภัณฑ์นะมาตัดแปะ นะไม่ใช่ตัดแปะมาแปะได้เลยนะครับ เพราะเขาตัดมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ถ่ายภาพของ ไอ้เจ้าตัวบาร์โค้ดหรือว่า คิว อาร์ code สำหรับครุภัณฑ์นั้นๆนะครับ ขอพูดใหม่นะครับ เอาบาร์โค้ดมาตัดแปะครับ เป็นบาร์โค้ดนะไม่ใช่เอาครุภัณฑ์ตัดแปะ เอาบาร์โค้ดมาตัดแปะนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพซึ่งเป็น image ที่สองนะครับ ขออนุญาตนะ ตรงนี้เขายังจับข้อความผมอยู่แล้วก็พิมพ์ไปเรื่อยเลยเนี่ย <laughs> ต้องระวังครับใช้พวกนี้ เวลาพูดเขาก็ยังพิมพ์ต่อ โอ้พิมพ์ไปซะยาวเชียว ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ขอโทษที โอ้โห พิมพ์ไม่ยาวมาก นี่ผมพูดไปเรื่อยเขาก็พิมพ์ไปเรื่อยนะ ลืมปิด option ไมโครโฟนนะครับ อ๋อขออนุญาตเสียเวลานิดนึงอ่ะ K จบที่ เค หนึ่งศูนย์แปด เนาะ ผมปิดไมโครโฟนก่อน อ่ะโอเค เมื่อเราถ่ายภาพเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอย่าลืมย้อนกลับไปที่มีอยู่ช่องช่องหนึ่งผมจำไม่ผิด มันมีช่องบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code ด้วยนะครับ เวลาที่คุณ ถ่ายภาพ นะ บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ code เนี่ยคุณมีอยู่สองตำแหน่งนะตำแหน่งแรกคือ ภาพนี้ต้องถ่ายภาพ image ที่สองนะครับแสดงบาร์โค้ดและอีกอันหนึ่งก็คือมาสแกน เปิดกล้อง แล้วก็สแกนนะพยายามอย่าอย่าพิมพ์ด้วยการมอง บาร์โค้ดและพิมพ์เพราะบางทีบาร์โค้ดเบอร์หนึ่งเราไปอ่านอีกเบอร์หนึ่งหรือพิมพ์ผิดนะครับก็ใช้สแกนเอา ก็เรียบร้อยนะครับก็กดเซฟลงไปไอ้เจ้าตัวครุภัณฑ์นอกบัญชีก็จะถูกเซฟลงมาใน Database ซึ่งตอนนี้ถ้าเราทุกคนดูหมดเนี่ยนะนี่ผมขอยกเลิกก่อนนะ จะเห็นว่าเรามีการทำงานอยู่กับสี่ Database นะครับ Database ตัวที่สามเนี่ยเป็น Database มาตรฐาน ซึ่งเราใช้งานเป็นตัวเทียบนะครับเราไปเพิ่มไปลดไปแก้อะไรไม่ได้ Database ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นเมนูที่เราใช้การเพิ่ม เลขครุภัณฑ์หรือว่ารายละเอียดของครุภัณฑ์โดยการสแกนตัวโค้ดนะซึ่งเราเรียกเมนูนี้ว่า Check by Code Database ตัวที่สองก็คือ Check by Number และ Database ตัวที่สามที่เราจะทำงานได้ก็คือ ลักษณะของ Database ของครุภัณฑ์นอกบัญชี ซึ่งเราสามารถเพิ่มเติมพวกนี้เข้าไปได้นะครับพอเราทำกันครบถ้วนแล้วเนี่ยงานหลังบ้านของงานคลังก็คือจะเอา Database ทั้งสามตัวเนี่ยมา merge กัน นะแล้วก็ไป เทียบกับ Database มาตรฐาน ที่เรามีอยู่แล้วนะครับเพื่อเพิ่มข้อมูลของครุภัณฑ์ของคณะวิทยาศาสตร์ให้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เมื่อแต่ละปีเราทยอยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีความ แม่นยำในการเช็คครุภัณฑ์ของคณะมากขึ้นแล้วก็หวังว่า เจ้าตัว Application นี้จะเป็นประโยชน์กับคณะวิทยาศาสตร์ใน ปัจจุบันและก็อนาคตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ